แนะนำใบเลื่อยชักฟันคาร์ไบด์สำหรับตัดเหล็กของ EZARC นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถตัดเหล็กได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ มีขนาดใบให้เลือกใช้ตั้งแต่ 6 นิ้ว 8 นิ้วนะครับ 1 ใบก็ราคาอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นใบขนาด 8 นิ้ว สามารถตัดเหล็กได้อย่างสบายเลย เลื่อยชักถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่อเนกประสงค์นะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาสามารถใช้ตัดไม้ตัดเหล็ก ตัดวัสดุอื่นๆได้ เพียงแค่เราใช้ใบที่ให้มันเหมาะสมกับหน้างานนะครับ อีกอย่างเนี่ยได้เรื่องของความปลอดภัยครับ เพราะบางหน้างานเนี่ยมันเข้าถึงยากๆ จะใช้เป็นลูกหมูหรือว่าเครื่องเจียในการตัดเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะมีอันตราย แต่ถ้าใช้เป็นเลื่อยชักครับ มันจะสามารถเข้าถึงหน้างานได้ง่ายกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าในการทำงานครับ ซึ่งตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการตัดหรือถอนทำลายนะครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะมากๆ แต่ถ้าเราตั้งใจที่จะตัดให้มันได้แนวได้ระดับ ได้ให้ตรงจริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้ เพียงแค่เราขีดเส้นนำแล้วก็ตัดนะครับ แต่ตัวอย่างที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเอามาตัดเพื่อรื้อถอนหน้างานที่มันเข้าถึงยากๆนะครับ เครื่องมืออื่นๆเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ หรือว่าใช้งานได้ก็อันตรายนะ แต่ถ้าเราใช้เลื่อยชักเนี่ยมันจะสามารถตัดได้ง่ายกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นใบเลื่อยชักฟันคาร์ไบด์อย่างที่ผมใช้ตัวนี้เป็นของ EZARC นะครับ ซึ่ง ตัวฟันใบของเขาจะมีความทนทาน เพราะเป็นฟันคาร์ไบด์การสึกหรอหรือว่าการเสียหายเนี่ยก็จะน้อยด้วยนะครับ อันนี้ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักเลย จะเห็นว่าตัวฟันคาร์ไบด์เขาเนี่ยก็ไม่มีหลุดหรือว่าแตกหักเลยครับ ก็ลองดูอีกหนึ่งตัวเลือกการใช้งานได้ครับ